สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สุมคอยไปกินป่าอยู่หน้าสาวสั้นเนาะพี่น้อง ไอ้ต้นกับอันไอ้มอสและสาวสิท่าพุ่นไปก่อน ผาดข้าวแบบโบราณพี่น้อง เพิ่นผ่านเอาจักเล็กจักน้อยพอได้สีนะ เพราะว่ายังได้ปั้นฝนยังตกอยู่ มื้อนี้มันหนาวพี่น้องเฮาก็เลยมีผ้าพันคอมานำ ไปกินปลาหน้าสาวสั้นเฮาถือธงพักธงมีไปนำ เย็นแห้งพี่น้อง ลมพัดโหยโหย เด็กน้อยเพิ่น
มันคือทองมันโทษถึงที่
ฮอดอันอันนั้นเลยนะพี่น้อง
มองกับไปนะ
ฮอดน้องซะคนกำลังเต็มหม้องมีตาผู้หญิงได้โลผู้หญิง
เบิ้งเบิ้งนี่ก็จะออกแล้ว
กำลังซ้อมหม้องพี่น้อง
อะไรแต่ มันคือเป็นแน่นี่ค่ะ
ลงไปแล้วนะครับป้าเบนลงไปแล้วนะ <laughs> ตอนนี้หนาวแห้งพี่น้องเอ้ย แต่เฮ็ดแนวเลยจ้ะแนวอยู่แนวกิน ต้องเลี้ยงปลาเลี้ยงทอง หนาวก็สู้ก็ส้น หนาวสำไรก็อดเอา ตอนนี้เราก็เตรียมหมองเอาเอาหมองเสื้อเรียบร้อยแล้วพี่น้องป้าเบนเพิ่นดึงไปผู้เฮาแก้หมองเรียบร้อยแล้วลอกมาลุ้นนำเดียวว่ามันละได้หรือบ่เพราะว่ามีแต่ผู้หญิงทั้งหมดมีมีผู้ลงน้ำเก่งอะนะ
อันน่าแก้ปลาไปรุ่นเลยเด็ปลาอ้ออันเด ไปอีล่ะ ไปแล้วมีกินละ แบบนี้คิดว่าจะอุ่น เยอะนะ
มองหาดมองหาดบ่
อะไรนะอะไรนะมาไป
ลงสองคนเพราะว่าเฮามีลงเฮาหนาว <laughs> เฮาหาพักมาแล้วเรื่อยๆเขาลง เฮาถือพักมาตะบานเด้
ไปต้องต้อง
เอ้า ย่าแม่ย่าแม่ กายละ
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยสองตู้
ปลาเพิ่นนั้นได้แล้วพี่น้อง
ไปกินแล้ว
ปลาเบนก็ได้ได้พุละตัว ตัวใหญ่เนาะ
แรกผู้เดียวหมด
<laughs> จองโตนึงเขาพอแล้วเนาะ ก็ได้สองตัวพี่น้องเลยหาตื้ม ผู้ปลาเบนพ้นอยู่ใกล้ๆน้ำก็ไม่ได้เลิกไปเลยแต่มันกว้าง
เก็บไปโชว์ไอ้บนว่ามันจะไปลงน้ำเลยแพ้คนทางน้ำไง
แพ้คนทางน้ำปีนี้นะแพ้เลย
ได้ปลาสี่ห้าโตบ่ป้าเบนได้จักโต
สี่ตัว
ได้สี่โต สี่โตกับตัวใหญ่ๆทั้งหมดพอกินอยู่แล้วก้อยบ่หรือเฮ็ดอะไร
ก้อยอ่ะ
ก้อยอ่ะ จักทำเพนเพื่อเป็นเพนนะ ก้อยบ่เพน
ก้อยอ่ะ
ตอนเขาลงไม่ใช่ว่าเขาลง
โน่พร้อมยืนบักกันเน็ตพระเจ้านอกเชยอยู่ไปหา ว่าจะมาไปเก็บเอาเก็บเอาก็
เกาแล้ว
ปีงหูมันพี่น้องหูบากใหญ่
เอาปลาเยอะยัง ย้องถือคนนี้ละ
มึงรู้น้อยไปซะละ
มึงรู้คุณน้อย
กูก็แม่น้อยกินลาบเท่ากินได้
อ้าวต่อมึงแล้วกับอีสอนกูละ
กินแล้ว
ๆไปใส่เฮ้ยไปใส่เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเพิ่นหักกระเฮ็ดหยาง
เล็บกันเดี๋ยว เวียนค้าง
ผักของเราก็มีหลายอย่างอยู่นะ
ไป
มีผักเพิ่นน้อย
นี่ผักแข้ง
ๆมาแข้ง
ผักบุรพา อันนี้ก็คือผักหอม หอมปอมอันนี้หอมยาว
ผักบัว
ข้าวทอง
ข้าวทองผักกำพู
นั่งเลิศนั่งเลิศ
นางเลิศบ่อีเลิศเป็นนะเลิศ
เลือด
มันมีสุภาพเอิ้นนางเลิศ
ผักนางเลือด
จ้า
ผักสะพู
นั่งเลือดบ้านเฮาจ้า
เสื้อเก๋อเสื้อแป้งโนเต็มไปคั้นหมดแดงพี่น้อง
เครื่องปรุงจ้าพี่น้อง
ใส่ลายแซบลายใส่น้อยแซบน้อย ใส่ลาย ล้นได้
แซ่บหลายใช่ไหมก็
ไปคั้นมดแดงพี่น้อง มดแดงมดส้มบ้านเฮา
โอ้โหวันนี้
ห้างเทิงนี่ไปเลยเราห้างเทิงนี่เข้าไปเลย
มันจันนะ ใหญ่เลย โต ลาเช่เช่
กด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 เจ็บเด้เจ็บเด้ ปาด
นี่มีพ่อได้ มันต้นโก้ย มันมีพ่อมัน
มดกัดมดกัดคู่ใช่พี่โลนายยังอยู่นี่
โก้ย มัน ครบหลังแล้วนี่ นี่บ่ โอ้ย
มีพ่อพี่น้องไปเอาห้างไหม
โย่มันครบหลังน้อย
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> ดิมัน
ที่มา
ที่มาโอ้ยเม็ดละ
ลายบ่บัดนี้ลายบ่
ว่าดอกเว้ย
พ่อบอก
เอาเสิร์ฟไหมจะอ่อนมันนี่
พ่อละปะ
เฮ็ดน่ากินไม่ได้นะ
อือมันชมเนาะ
ปรุงพี่น้อง
เสื้ออีกหน่อยนึงนะต้องนอนไม่นอนนี่ พอไว้อ่ะ
คือไม่ได้
เอาแล้วแหละ
ฮะ
เอาที่สบาย
แล้วแต่มากเอาลงเถิด
มันกินบ่ได้จำเนี่ย บ่ได้บ่ได้
เชื่อว่าเอาที่สบายใจ
รอดรอดรอดบ่แม่นมอยล่นเก็บน้ำตาลงมาแล้วล่นนี่
อันนี้คือปลาตัวลงก้อนนะพี่น้อง
ปรุงเครื่องก่อนยังเอาปลาลงบ่ แซ่บกลิ่นหอมมุยๆเลยละบาทนี่
แซ่บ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  สุดยอดสุดยอด
ไปหน้าบุญมีปีหน้าน้องจะได้
ชุดยอดพี่น้องชุดยอด
จนยิบไปเลยยากิน
มามาไปเริ่มเกลือโรยลงโรยลงโอ้โหเข้ามาเข้ามาเข้าครัว อืมอันนี้คือผักบัวหอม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 
ซาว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 
เศร้าข้าแข็งเศร้าค่ะ อีเพชร
โคเอาพี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยบีบีเขากินดิบ เพราะว่าเขาก้อยเอา
ทำไมนะ
ก้อยปลาพี่น้องเอ้ยพักกองจูนพูนอยู่
พักเป็นโชนพี่น้องเอ้ยพักเป็นโชน
พักเต็มกระโตกเอามาเป็นโซนบ่
พักเป็นโชนเลย
นี่มันกินดิบจะบอก
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อกินข้าวสามัคคี ก้อยปลา
เอาป่าบ้านๆแล้วมันจังมันยำบ้าน
ที่มัดผมเนี่ยนี้มีแม้นพี่เลยเด้อมีมีอันมีมียางฮัด พี่น้อง
นาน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 
ไอ้บักกระทอง
ห่อผักขาวทองให้ชุม
ทางเดินแดงกล้องอ่ะ
คุณพายาวไปฮอดปูนเด็กน้อยเนี่ย
นั่น
ถามว่าหาบ่
ข้าวอยู่
แข็ง
กินฮอดแข็งฮอดขาบัดนี่
ไม่น่าถามเลย
ถ้าไปถามคือ
น่าตักห่อแล้วก็เอาขี้มันเพิ่ม เฮ้ยก็อืม
ว่าอีเป็นแต่เยอะว่าละขี้บอกขี้บอกขี้ปลาก็ว่าว่า
ห่อมา
ขี้ปลาว่าขี้บอก
เก่งเลยเก่งกันจริงบอกบอกแม่ติดบอกเลยกับหนึ่งละ
บอกแม่พูดตีนะ
มีตีเพื่อ แสบต้องห่อพ่นว่า ห่อ
อันนี้คือห่อ
ห่อเมียงป่า
ไม่ห่ออื่น
เสือขี้น
ถ้าเข้าใจบีแต่ห่อก็ห่อ
โลกเขากินจำเรา กินแมงปลาจะกินจำ
โอ้ย
กินเธอแซ่บ
ไปขึ้นไม่ผ่าน
แซ่บอีแซ่บพี่น้องเอ้ยเก่งแหละนั่นก็ยังมีลายไปเลยบางในพักเฮาก็ตกหนึงหมด
แต่อันนั้นเก่งเลย
อันนี้ยังอยู่บ่ลาย
เก่งเมื่อ
ผู้นอนก็มี
ลูกไปเอาเงินไป
พอจะกินจะ
พอแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วกินส้มต่อเด้อพี่น้อง กินส้มมะขาม กินส้มมะขามพี่น้องก็ตกนั่นยังไรไวกินส้มมะขามต่อ
น้องอุ๊บเอาหนังกินไม่อยากกินไม่จ่อ
พ่อชู
เก็บเอา
มาดูดิ มันไม่มาล่นนะจ๊ะมาเจอ
มันล่นมันเก็บเอา นะอันอันลูกมดได้เก็บนะ ชุกชุก
ครับพี่น้อง
เรื่องของเหรอหัวเน่าแล้ว คุณตัวกูมันจะเน่า
แล้วยังแง่มัน
เรื่องของ มันเน่าแล้ว และ
มันแง่ไม่ชมเลย มันเลย
เมื่อแล้วนะ
ดี
พอมึงน้ำตาตกมึงช่องผมลูกบอกพร้อมนะ ให้ให้ช่องผมลูกยายกรุงเทพภาคใต้บุญ
ตอนนี้กินข้าวกินน้ำกินส้มอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง พาเดี๋ยวมือ
กลับบ้านแล้วจ้า
พาเดี๋ยวมือกินแล้วละมือพี่น้องเอ้ย